สวัสดีแม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียนะคะ นี่ป้าอ๋อเองนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ยเด็กๆเขาปิดเทอมแล้วไง แล้วเขาก็จะชอบกินมะม่วงเปรี้ยวๆกันมาก <laughs> ต้องแบบมากก็ไก่ล้านตัวแบบ จะโชคดีหน่อยที่สวนน่ะมีต้นมะม่วง บ้านของตากับยายอะต้นมะม่วงหลายต้นก็เลยให้เขาปั่นจักรยานไปสอยมา ป้าก็เลยมาเฉาะให้เขา วันนี้เขาก็ request ว่าอยากกินพริกกะปิก็เลยจัดการให้เลยค่ะ นี่ใส่พริกป่นลงไปนะคะ แล้วก็เนี่ยพระเอกของเราเลยกะปิ <laughs> ของโปรด <laughs> เด็กๆเขาชอบนะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ บ้านนี้ชอบกินหวาน แล้วก็น้ำปลา แต่เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะ แต่จริงๆก็กินนะ ผงชูรสก็กิน แต่ก็จะส่วนน้อยมากที่จะใส่ แล้วก็ซอยหอมแดงลงไป เนี่ย <laughs> นี่ไง พี่โออ่ะชอบมากเลยอ่ะ ของเปรี้ยว เด็กผู้ชายอ่ะเนาะ เขาชอบกิน ถ้าใครไม่เห็นคลิปนี้ตอนดึกๆเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย ไปชิมกันก่อน <laughs>